ลาสโตคุงขอภูมิใจนำเสนอเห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 นอ สวัสดีจ้าทุกคน นะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเอาตัวละครนะ ที่ดีที่สุดในการตีบอส battle นะครับนะตัวนี้เลยนะที่จะมาบอกกันเลยว่าเป็นตัวที่ตีบอสได้ดีที่สุดเลยนะ นี่แหละครับก็คือโซโลล่างนี่แหละตีบอสดีที่สุดแล้วนะครับนะ ทำไมสาเหตุถึงเป็นตัวละครที่ตีบอสที่ดีที่สุดเพราะว่า หนึ่งนะครับมันเป็นสายวิ่งและอีกอย่างมันเป็นธาตุแสงนะครับนะธาตุสีขาวเนี่ยก็คือ มันชนะทุกสีของบอสที่มีนะครับบอสมันจะมีสีน้ำเงินสีแดง สีเขียว อ่าซึ่งมันชนะหมดอยู่แล้วนะสำหรับธาตุแสงนะครับนะ และข้อดีของสายวิ่งก็คือการตีบอสเนี่ยเราต้องดึงธงนะ ถึง damage เราจะแรงขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ดึงธงเวลาเราตีบอสเนี่ย damage มันจะเบามากถ้าเราดึงธงนี้ damage มันจะบวกขึ้นเยอะเลยอ่ามันเลยเป็นข้อดีนะครับนะ ซึ่งเป็นตัวที่ตีบอสได้ทุกธาตุเลยแจ่มจริงๆแล้วก็ดึงธงได้นะหลักๆเลยแล้วก็อีกอย่างนึงความ เจ๋งแจ๋วของมันก็มี skill ที่มี damage แรงแล้วก็มี skill ที่ knockback ศัตรูได้ก็คือ knockback นะครับก็คือทำให้บอสออกจากธงอะไรเงี้ยเป็นการแบบเออไม่ให้บอสมันมายืนบล็อก อยู่ในธงให้เราดึงธงไม่ได้แต่ถึงแม้ บอสมันจะยืนอยู่ในธง เราก็ดึงธงได้ถ้าเรามี สถานะของโซโลนะครับเป็นฮาคิของโซโลที่ดาบมันจะออกสีเขียวๆนะครับนะมันจะมีฮาคิขึ้นเขียวๆนะครับ อ่านี่ก็คือข้อดีของมันนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันมีฮาคิเขียวอยู่เนี่ย เวลาเราโทน เฮ้ย <coughs> เสียงหายเวลาเราโดนทำ damage เนี่ย มันก็จะไม่ตายนะมันจะเด้งเลือดมาครึ่งหนึ่งของหลอดเลยนะครับนะต่อให้เลือดเราแบบ ถ้าเรามีสถานะนี้อยู่โดนแบบ เค โอ ตายก็ไม่ตายนะครับนะเลือดเราจะเด้งมาครึ่งหลอดเสมอนะครับนะให้อยู่ในสถานะนี้ เนาะเออ มันเป็นอะไรที่แจ่มมากนะครับนะโดยที่สถานีสถานะนี้ก็คือได้จากการดึงธงหรือแม้กระโจมตีให้ครบสี่ครั้งสี่ฮิตนะครับจากการโจมตีปกติซึ่งมันทำได้อยู่แล้ว และพอมันโจมตีครบสี่ครั้งสี่ฮิตเนี่ยมันจะทำ damage เสริมอีกด้วยนะครับนะสำหรับโซโลล่างนี้ มามันเลยเร่ง damage นะครับนะและโอกาสที่เอาตัวมันไปเล่นและมันจะได้ เอ็ม วี พี ต่อรอบนั้นสูงมากๆนะครับเนาะ อ่า โอเคเรามาดู Support Character นะ อันนี้คือผมใช้ Party Event ก็คือไว้เล่นเฉพาะ Event โดยเฉพาะซึ่งเราเล่นในโหมดเนี่ย มันก็ต้องเลือกเป็นเน้น score bonus อยู่แล้วนะครับนะทำยังไงก็ได้ให้เกิดเราจบแล้วเราก็ได้แต้มเยอะที่สุดนะครับโดยใช้ตัวละครที่เสริม score bonus นะ อ่าตรงนี้คือเราจะไม่ซีเรียสนะว่าจะต้องเอาเป็นแบบ tag อะไรทั้งนั้นนะครับนะถึงเปอร์เซ็นต์มันจะบวกนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะเพราะเราเน้น บวกแต้มสกอร์จบนะครับ เพราะว่า จะได้เก็บแต้มเอาของรางวัลง่ายกว่านะครับนะ ด่านนี้ก็คือมันสู้กับ บอสที่เป็น เอ ไอ แล้วมันไม่ได้เน้นสู้กับคนอยู่แล้ว อ่า ประมาณนี้ครับ บวกร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะ โคตรแจ่ม ดูสังเกตแต่ละตัวที่ผมบวก <laughs> ผมแทบไม่ใส่เหรียญเลย บางตัวก็ยังไม่ได้อัพเลเวล ยังไม่ได้ทำแบบ boost หนึ่ง boost สอง ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างนะครับ เพราะเราเอามาเน้นแค่อันนี้เฉยๆนะ อ่า ส่วนเหรียญที่ผมใช้นะสำหรับโซโลล่างนี้ผมก็ ใช้เป็นเหรียญคินะครับ เน้นคิ ซึ่งตัวมันก็ไม่ได้มีคิแหละ แต่ก็หวังแบบ เออถ้ามันติดคิมันก็จะได้เด้งเลือดด้วยนะครับนะ ก็แล้ว cooldown skill สองด้วย คือ skill knockback อ่า แต่ก็แบบนานๆดีก็คงติดนั่นแหละนะครับ คงจะติดคินะครับ เออ ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ และข้อดีของเซตนี้ก็คือมันจะมี boost ดึงธงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งดีมากนะครับ อ่า dodge อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill หนึ่ง skill สอง ลด cooldown อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็ ประมาณนี้แหละนะ เราไม่ได้มาหวังพึ่งคีอะไรขนาดนั้นนะ แค่ใส่มาประมาณนี้แหละ ส่วน stack ก็ใช้บวก เลือด สองพันแปดร้อย นะครับนะ บวกพลังโจมตี ห้าร้อย บวกพลังป้องกัน ห้าร้อย กว่านะ ก็ประมาณนี้ อ่า อยากรู้ใช่ไหม อยากเห็นภาพใช่ไหมตอนนี้ เออ มันก็ต้องไปดูนะครับ ให้เห็นกับตาว่ามันจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวก็จะเล่นให้ดูเลยสักสองแมตช์ เออ ดูให้จบนะ จะได้เห็นถึงภาพ นะครับ ไม่ได้ไม่ได้โม้ ไม่ได้จกตา ไม่ได้มีแบบพูดแบบเป็นทฤษฎีเท่านั้นนะครับนะ มีของจริงให้ดูด้วย ไปเลย
俺はこいつを切りゃいい。俺は金獅子の四季海賊だ。
โอเค ตอนนี้เราก็เจอกับบอสชิกินะ เป็นสายวิ่งสีแดงนะ เราก็ทำการดึงธงไปก่อน อันนี้เนี่ยเนี่ยข้อดี เอามันออกธงไปอีกทีนึง เอาแต่เพื่อนก็แย่งดึงธงไปเฉยเลย เราต้องเก็บ stack จากการโจมตีแล้วครับนะ บอสชิกิ สีแดงสายวิ่ง โอ้ย ใคร knockback ผมเนี่ย ชนเราพอดี อ่า ซึ่งเป็น rank ที่เจ็ดด้วยนะครับนะ เกือบสูงสุดเลย ถ้า rank สามสิบนี่แปลว่าบอสขั้นโหดสุดละ โอ้โห โดนแบบ ชิ่ง ตีล้มรัวๆเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ มา นี่นี่เป็นข้อดี พอเรามี stack มีฮาคิของโซโลเนี่ย สีเขียวเนี่ย เราสามารถดึงธงโดยไม่สนศัตรู เป็นอะไรที่แจ่มมาก อ่า แล้วก็ boost พลังให้ทีม knockback มันไปก่อนเลยยังไม่ห้าว เออ ทำ damage เอาเลยครับ ตอนนี้บอสก่อแตกแล้ว อ่า ตอนนี้มีบอสมินินะครับ บอสมินิมาอีกตัวหนึ่ง จำไม่ได้ว่ามันเป็นตัวฟิวแซดหรือเปล่านะ จำไม่ผิด เอาละครับ ผมเกลียด cutscene มากเลยนะ มันแบบ มันอันนี้เกินอ่ะ บางบางทีมันก็ขัดจังหวะเราเกินนะ cutscene อ่ะ อ่า แต่ก็รู้ว่าเกมอยากจะทำให้มันเท่นะ ตอนนี้ต้องดึงธงก่อนนะครับ ดึงธงให้ทีมก่อน โอ้โห โอเค เดี๋ยวผมตีนี่คนเดียวก่อนแล้วกันนะครับ ช่วยตีหลายๆทางก่อนนะครับ ไอ้มันมา ทำผมล้มตลอดเลย อ่า เร่ง damage นะครับ ตรงนี้ การตีโจมตีปกติผมจะตีเป็นสองจังหวะเท่านั้นครับ เราจะไม่ตีจังหวะที่สามเนาะ ถ้าตีจังหวะที่สามมันเร่ง damage ไม่ได้เท่านะครับนะ ถ้าตีแค่สองจังหวะมันจะดีกว่านะครับ เอาเพื่อนจะดึงธงให้ โอเค สวย อ่า สวย นะครับ อ่า โอ้โห สกอร์ก็อยู่ที่หมื่นแปดร้อยนะครับ ไม่รู้ใครจะได้ เอ็ม วี พี นะ เห็นไหมครับ โอ้โห combo เราสุทธิอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดนะครับ บอกแล้วว่าโอกาสได้ เอ็ม วี พี มันค่อนข้างสูงนะตัวเนี้ย อ่า นะครับนะ จะเห็นว่าการโจมตีปกติผมจะตีแค่สองจังหวะพอนะครับ เราจะไม่ข้ามจังหวะที่สาม เพราะว่ามันช้านะ มันเร่ง damage ได้ช้า ถ้าตีแค่สองจังหวะเราจะได้แบบสี่ฮิตเร็วมาก แล้วก็บวก กับ passive ที่จะทำ damage เพิ่มอีก ถ้าตีครบสี่ฮิตนะ มันจะเร็วเร่ง damage ได้เยอะมากนะครับ เห็นไหม สกอร์มันก็ทิ้งห่างจากเพื่อนเยอะพอสมควรนะครับนะ เกือบพันหนึ่ง ไม่ได้กดจะดูเนี่ย โอเค ชิกิ นี่ พอเราเอาตัว character มาบวกนะครับ บวกแต้มสกอร์ ร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือ โอ้โห ได้แต้ม เป็นหมื่นเลยนะ ซึ่งทำให้เราเคลียร์ เคลียร์ของที่จะได้จากการเล่นอีเวนต์บอสตีบอสเนี่ยเร็วขึ้นโคตรๆเลย อ่า นะ บอกแล้ว ตัวน่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดแล้วนะ ที่เร่ง damage นะ ถ้า ถ้าพูดในถึงตัวแบบ regen ในฝั่งตัว regen ตัวธรรมดานะ แต่ตัว เอ็กซ์ ตัว เอ็กซ์ เหรอ ถ้าเกิดผม ณ ตอนนี้ผมว่า โซโลก็ได้อยู่นะครับ ตัว เอ็กซ์ โซโล โซโลกับตัวคิซารุอย่างเงี้ย ถ้าเล่นในฝั่งของ เอ็กซ์ นะ สองตัวนี้น่าจะทำ damage ได้สูง แล้วก็โอกาส เอ็ม วี พี น่าจะสูง แต่มันก็อยู่ที่ธาตุด้วยนะครับนะ โรเจอร์นี่ก็เล่นได้นะ ตัวมันก็แรงนะครับนะ ก็ต้องเอาไว้สู้กับธาตุ บอสที่เป็นสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย อืม
俺はドイツを切りゃいい。俺は金獅子の指揮、海賊だ。
มา ดูดิชิกิ จะเลเวลอะไร เลเวลยี่สิบ โอ้ สบายกว่าตาที่แล้วนะครับ แรงอยู่ ขออนุญาตดึงธง แย่งซาโบก่อนเลย <laughs> เออ เกิดประเด็นการ เนี่ย โดนอย่างนี้อีกแล้วครับนะ แบบเพื่อนตีอยู่แล้วเราก็โดนแบบ กระเด็นมาแล้วมันก็ทำให้เราล้ม หนึ่งสอง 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 ตีแค่นี้แหละ หนึ่งสอง หนึ่งสอง เฮ้ย อื้อหือ มีอีกหนึ่งตัวที่โหดนะครับ ก็คือนี่ตัวของคาคู่นะ ใครมีก็ สบายอยู่นะ เพราะว่ามันสามารถปั๊ม damage ได้รัวๆเหมือนกัน คาคู่ก็ปั๊ม damage ได้โคตรรัวนะ บอกเลย
俺の正義を、俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。
เป็นตัวเกียร์ที่ทำให้ บอสแทบไม่ได้ไปไหนนะ หนึ่งตัว ไปทำให้ดูคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับของคาคู่ อ่า ก็พอๆกันนะ ระหว่างโซโลกับคาคู่เนี่ย อ่า คาคู่ได้ แต่คาคู่จะดีกว่าอีกหน่อยนึงแค่นั้นนะครับ แต่ว่ามันดึงธงไม่ได้นี่แหละ แต่ถ้าพูดในองค์รวมนะ ผมพูดถึงว่า ความสามารถในการหลากหลายดึงธงได้ มันทำประโยชน์ได้หลายอย่าง มี damage ด้วยอะไรเงี้ย ผมยกให้โซโลมากกว่านะ คาคู่มันรอแบบเออ รอปั่น skill ให้ติดคืออย่างเดียวเลยนะ ให้อันนี้มันดึงธงไม่ได้ครับ ไม่มีเพื่อนดึงให้ก็ไม่มี damage นะครับนะ เออ แต่มันบล็อก อันนี้ให้เลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับโซโลล่างนี้บอกเลยว่า เอาเรื่องนะในองค์รวมนะครับนะ เอ่อ ความหลากประโยชน์แล้วก็ โอกาส เอ็ม วี พี ก็สูงนะครับนะ เอ่อ สำหรับ โซโลล่างนี้ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะใครอยากเห็นคาคู่เดี๋ยวทำให้ดูอีกนะครับ นะชาไปแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ อื้อหือ ถ้า ภาพโคตรสวยโคตรเท่ นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะครับนะ ก็อย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับนะ เป็นกำลังใจ ที่ดีให้กับผมได้ทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ อ่า แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับกระผมด้วยแชร์ด้วยยิ่งดีนะ ขอบคุณมากๆครับที่รับชมจนจบ